สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SOS Gamer TV นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม 12 หางกับ รายการ 1 2 3 1 1 8 2 กับพี่กงนะครับทักทายหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมก็เป็น part 2แล้วนะครับ
นะครับ ผมตอนแรกผมเล่นไบซันนะครับ ตอนนี้ ผมแม่งเกิดปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ แม่ง กลายเป็น2 part แม่งผมขี้เกียจลงเลยครับ ไปกันเลยนะครับ เล่นตุ่นแทนนะครับ
ครับ
ขออภัยด้วยนะครับ ไปกันเบย
แล้วก็ อ้าวใครขี่ครับผมเนี่ยครับผมขี่เอง
คิดแล้วครับ เร็ว35ทุกตัวจะได้อันตินะครับ ประมาณ นะครับ ผ่านปีใหม่มา31นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ ผ่านค่ำคืนที่แสนเงียบสงัด
จะปีใหม่หรือปีเก่าเราก็เหมือนเดิม
โสดใช่ไหมครับ
ถั่วต้ม
อร่อยไหมครับ
จะได้เลย
เอ้าอาบเฉย
อ้าวตุนอัพ
ตลกพี่อาบ
ฮะ เออว่ะพี่อัพ
โอ้
วันนี้เราทำให้สามารถ
แฟบได้เหมือนเดิม
เพื่อรวบรวม ลูกพลังเวท ชาร์จ
ชาร์จได้ละ
ได้แล้ว
โหดพี่ต้องเล็งไว้
ไม่ต้องเล็งหรอก
ต้องเล็ง ไม่งั้นมันจะยิงไปตรงหน้าพี่เลย ฮึ มันไปไหนน่ะไปนู่นเลย
พี่เล็งมันไม่ทันหรอก เดี๋ยวค่อยไปเล่นตาอื่นไงป้อมยิงพังหมดอะ
ลืม ไม่แน่ก็ไปเล่นเลยนะ
นี่
2 กับ 4
ซุส
สุดๆเลย
เยอะ
เด้
โอ้บินไปนู่นเลยกระสุน เดี๋ยวดู skill ก่อน อันนี้ทำไงเนี่ยเข้าใจอ่ะ
โอ้บักไมครับสไตล์
เนี่ยให้พลังเพิ่มได้
อัพอีกแล้ว อะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
skill อะไรอะ
ทำให้ติด เป้าหมาย
อันติ ใช้อันติป้อมเขียวกันเบย หรือเปล่าวะ ใช่อันติหรือเปล่าวะ หรือไม่แน่อันติก็เป็นหุ่นยนต์เลย สร้างหุ่นยนต์ยักษ์ให้ตุ่น อันนี้ผมมีแล้วนะครับเนี่ย แต่ผมขี้เกียจใช้ครับ ไม่เปลืองนะครับ มันต้องซื้อถ่านซื้อนู่นซื้อนี่นะครับ
บอสอ่ะบอสไม่เกิดอ่ะ
ตายไปแล้วครับ
อ้าว
ไม่งั้นผมไม่กดหรอกครับ
เวล5แป๊บเดียวเองอ่ะ
นะครับ
ด่านนี้ต่อไหมหรือว่าอะไร
อะไรนะครับ
ด่านไหนต่อ
งั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่า กลัวมันจะนานด้วยนะครับ แล้วผมก็มันดึกแล้วนะครับ ลงพรุ่งนี้ก็จะ ยังไงยังไงอยู่นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ
อ่ะ
สวัสดีครับ